โครงการจัด พิพิธภัณฑ์กลางคืนเนี่ยนะครับหรือว่า Museum Night Tour เนี่ยก็เป็นความพยายามของกระทรวงวัฒนธรรมที่จะเปิดเผยแหล่งท่องเที่ยวนะครับจะส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวใน เวลากลางคืน ท่านทั้งหลายคงทราบดีว่า ประเทศไทยในขณะนี้เนี่ย บทบาทหนึ่งของการท่องเที่ยวในเรื่องของการที่จะสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศเนี่ยมีบทบาทมาก และแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยอย่างวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวถึงวันละ 30,000 คน วัดโพธิ์นี่วันละ 10,000 คน หากแม้นว่ามากลางวันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า จะมีความหนาแน่นมาก การที่เรา ส่งเสริมการท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเนื่องจากในเรื่องนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้พยายามปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ในเรื่องของการจัดแสดง แล้วก็ในเรื่องของ การนำเสนอโบราณวัตถุและเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็ดีเนี่ยให้ดูน่าสนใจ แล้วก็คิดว่าการจัดครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่ได้ดูเฉพาะในพิพิธภัณฑ์ เราจะมีเรื่องของการแสดง แล้วก็จะมีเรื่องของการนำไปทัศนศึกษาในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์แล้วก็บริเวณรอบพระบรมราชวัง แล้วก็เราจะไปสิ้นสุดที่บริเวณวัดโพ เพราะฉะนั้นการนำร่องลักษณะนี้เราก็ร่วมมือกับกระทรวงการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม แล้วก็จะมีการประเมินนะครับ แล้วก็จะมีการ วิเคราะห์ข้อมูลว่าการจัดแบบนี้เนี่ยจะมีการปรับปรุงในรูปแบบใด คาดว่าในขณะนี้เราคงจะทำเป็นช่วงฤดูกาล เช่นช่วงระหว่างเดือนกุมภามีนาและก็เมษา แล้วก็เป็นการนำร่องในช่วงปีแรก แล้วก็หากในช่วงฤดูฝนนี่ก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีว่าเราจะพัฒนาแนวทางการจัดอย่างไรนะครับ ก็เป็นแนวทางที่กระทรวงวัฒนธรรมได้คิด แล้วก็คงจะได้หารือกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาต่อไปครับ ก็คืออย่างวันนี้เราจัดแบบเต็มรูปแบบจะเห็นได้ว่ามีการเชิญร้านค้า แล้วก็มีการบริการอาหาร แต่ในการจัดที่ การให้บริการกับนักท่องเที่ยวที่จริงๆเนี่ยคิดว่าเราก็คงจะมีการประยุกต์รูปแบบนี้ให้มีความง่ายขึ้น เช่นเป็นต้นว่าเราจะเปิด พิพิธภัณฑ์ให้ดูเนี่ยอย่างที่เราดูในวันนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องการแสดง แต่เราจะลดรายการเรื่องอาหาร แล้วก็ทำกิจกรรมเนี่ยให้กระชับยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนักท่องเที่ยวก็จะมีโอกาส มีทางเลือก เช่น อาจจะวนรอบเกาะรัตนโกสินทร์แล้วไปวัดโพหรือพิพิธภัณฑ์ การเรียนรู้หรือจากพิพิธภัณฑ์นี้แล้วก็ลงเรือ เป็นการท่องเที่ยวทางน้ำต่อไป ซึ่งเราก็คงคิดรูปแบบที่เหมาะสม แล้วก็รูปแบบที่อาจจะเป็นรูปแบบที่เป็นความ ต้องการของนักท่องเที่ยวมากที่สุด
คือต้องไปวางแผนอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ จากวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดแบบนำร่อง
และอย่างกุมภาที่จะเปิดนี่คือเปิดให้ประชาชนเข้ามาชม
ใช่ด้วยครับ
มีเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
ก็จะมีการเก็บค่าใช้จ่ายค่าเข้าชมนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องดูว่า ระดับไหนจึงจะเหมาะสมแต่ก็คิดว่าเราก็ไม่ได้หวังกำไรก็คิดว่าอยากจะให้เริ่มมีโครงการลักษณะนี้แล้วก็เป็นการบริการประชาชนด้วยไม่ใช่เราต้องการแต่นักท่องเที่ยวแต่เราต้องการให้คนไทยได้มีโอกาสมาชื่นชมกับ มรดกทางวัฒนธรรมที่เรามีอยู่ด้วย
ที่ปรับขึ้นมาให้กลางคืนนี่คือกลางวันนี่มันมีนักท่องเที่ยวหนาแน่นเกินไปหรือเปล่าคะพี่ว่า
กลางวันนี้ก็มีอยู่แล้วกลางวันนี้ก็มีอยู่แล้ว
แต่ไม่ได้หนาแน่น
ก็ไม่ได้หนาแน่นเกินไปแต่เราต้องคิดว่าอย่างคนไทยที่ทำงานเนี่ยบางทีปิด4 โมงเย็นเนี่ยเขาก็เลิกทำงานก็มาไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับก็เปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีเวลากลางวันเนี่ยมากลางคืน
ก็อาจจะเสริมต่อจาก ท่านวีระนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็คือว่ามันจะเป็นเสน่ห์นะคะ มันจะเป็นเสน่ห์แล้วมันเป็นอะไรที่ไม่ปกติ ซึ่งเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เราจะสามารถนำนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติเนี่ยเข้ามาดูได้แล้วก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วปกติพิพิธภัณฑ์เนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญในแง่ของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเลยแล้วก็ถ้าเผื่อเราสามารถนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆเช่นนี้ได้เนี่ยก็คาดว่าจะทำให้เขาเวลามาเที่ยวยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพอย่างที่นี่เขาน่าจะอยู่ได้นานขึ้นสมมติว่าแถบนี้เนี่ยเขามาช่วงเช้าอยู่แล้วรอบหนึ่งเราอยากให้เขากลับมาอีกรอบหนึ่ง นะคะซึ่งเมื่อเขากลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยนอกเหนือจากเขาประทับใจมากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นแล้วมุมมองพูดจริงกลางวันกับกลางคืนนี่มันไม่เหมือนกันเลยนะแสงถ้าว่าถ่ายรูปก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งเนี่ย จะทำให้เขาอยู่ในกรุงเทพนานขึ้น มันก็อันนี้ก็จะตรงกับในแง่ของความต้องการของการท่องเที่ยวนะคะว่าเราต้องการให้การท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยต่อไปเน้นคุณภาพมากยิ่งขึ้นมี คุณภาพนั้นหมายถึงว่าทำยังไงให้เข้ามาแล้วอยู่นานขึ้นนะคะใช้จ่ายเงินมากขึ้น ในเวลาเท่าเดิมหรือในสถานที่เดิมนะคะอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าอาจจะมาแถวเนี้ยเหมือน2รอบเลยซึ่ง จะเป็นอะไรที่สร้างความประทับใจมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำแล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะก็ในแง่ของการท่องเที่ยวเราก็จะมีหน้าที่ในแง่ของการตลาดอะค่ะเราพาทางททท.มาเองกรมการท่องเที่ยวมาเองมาดูซิว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยเหมาะสมไหมนะคะประเดี๋ยวเราก็คงไปพูดคุยกันแล้วหลังจากนี้คงจะพามาอีกทริปหนึ่งคราวนี้สำหรับเป็นพวกทัวร์โอเปอเรเตอร์แท้ๆเลยมาดูมาลองศึกษาเส้นทางดู อย่างเงี้ยประทับใจไหมเส้นกระชับพอไหมแล้วก็ ตรงไหนควรจะเสริมเติมหรือเพิ่มเติมหรือลดในบางอย่างนะคะที่มันจะได้ตอบโจทย์เลยทันทีแต่คิดว่าด้วยคอนเซปต์นี้ต้องถือว่าดีมากต้องขอบคุณมากเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นมุมมองที่ต่อให้เขาเคยมาประเทศไทยแล้วครั้งหนึ่งมุมมองนี้เขาจะยังไม่เคยเห็น แล้วนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ 60-70% เป็นนักท่องเที่ยวที่มาแล้วมาอีก เราต้องการอะไรที่ใหม่อะค่ะในลักษณะอย่างเงี้ยที่เหมือนเป็นที่เดิมมุมมองใหม่หรือที่ใหม่อันนี้ก็จะตอบโจทย์เลยแล้วก็และที่สำคัญอย่างยิ่งเมื่อกี้ที่ท่านวีระได้พูดเลยว่า ลึกๆนะสำคัญที่สุดอยากให้คนไทยเนี่ยแหละค่ะได้มาเรียนรู้แล้วเข้าพิพิธภัณฑ์เขาจะได้ รักและหวงแหนแล้วก็เห็นคุณค่าของความเป็นรากเหง้า ของไทยจากศิลปะวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไฮไลท์สุดๆของประเทศไทยอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะก็เลยต้อง ก็นี่ถือว่าเป็นวันที่ดีมากนะคะที่เราจับมือเราก็จะไปด้วยกันแล้วก็น่าจะเป็นการสร้างเป็นการบูรณาการในการทำยังไงเนี่ยให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยซึ่งณตอนนี้ก็เป็นรับหน้าที่ในแง่ของการเสริมในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ย ต้องให้ได้มากขึ้นแต่ว่าให้มากขึ้นเนี่ยต้องเป็นการสร้างภาพพจน์ที่ดีและถูกต้องเป็นคุณภาพเป็นการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนค่ะ